โอเคครับ เราจะมาต่อ นะครับ ฟึบโอเค โอเค kidney นะครับได้รับ 20% ของ cardiac output นะครับ ซึ่ง kidney ทำหน้าที่ในการ maintain systemic blood pressure ซึ่งเป็น major function ของ kidney นะครับ ต่อไปนะฮะเราพูดถึง chronic kidney disease นะฮะนี่เป็นโรคที่มีอุบัติการสูงขึ้นทั้งในสูงมากนะฮะทั้งในระดับโลกและระดับประเทศเรานะครับ จึงมีความสำคัญที่เรามาเรียนรู้กันนะครับ เป็นความผิดปกติของ kidney structure หรือ function นะฮะซึ่งปรากฏเกิดขึ้นใน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะมี ผลต่อสุขภาพร่างกายของผู้ป่วยนะครับ นะฮะ ซึ่ง ตัว primary biomarker ที่ใช้นะครับในการประเมินภาวะ kidney function ก็คือ glomerular filtration rate นะครับหรือ GFR นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 60 ml per minute นะครับก็ถือว่าฟังก์ชันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วสำหรับ kidney damage นะครับเราใช้ตัว urine albumin นะครับในการประเมิน ในการช่วยในการวินิจฉัยนะฮะ ว่ามีภาวะเป็น kidney damage ซึ่งถ้าได้ผล urine albumin มากกว่า 30 มิลลิกรัม per กรัมของครีเอตินีนนะครับ ก็ถือว่าผู้ป่วยมีภาวะเป็น kidney damage แล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับทาง แลบเราก็จะมีการตรวจ urine sediment นะดูเซลล์ดูตรวจอิเล็กโทรไลต์ในปัสสาวะดู tubular disorder ต่างๆ หรืออาจจะมีเทคนิคที่เป็น biopsy นะครับ imaging ก็สามารถใช้ในการ ระบุนะฮะความผิดปกติของ kidney ได้เหมือนกันนะครับ CKD นะครับ chronic kidney disease นะครับเป็น major public health นะครับ ซึ่งมีปรากฏการณ์ที่มี prevalence ที่เพิ่มขึ้นตลอดนะครับ และส่งผลให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูงนะฮะในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ สาเหตุหลักๆนะครับของตัว chronic kidney disease นะครับก็เป็นเรื่องของอะไรครับ ความดันโลหิตสูงนั่นเองนะครับ เบาหวาน โรคอ้วน หรือเรื่องเกี่ยวกับ cardiovascular disease รวมถึง คนที่มีอายุสูงขึ้นก็จะมีความเสี่ยงต่อ CKD ได้นะครับ category นะครับของ CKD นะครับ CKD ซึ่งเราประเมินจาก เลเวลของ GFR นั่นเองนะฮะ เราก็จะแบ่งได้เป็น 5 เลเวลนะครับ มี G1 G2 G3 G4 G5 นะครับ G1 ก็จะเป็นระยะที่ ไม่รุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีค่า GFR level อยู่ที่ ตั้งแต่ 90 ml per minute ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะ ค่าตัวนี้นะฮะ ก็จะ G1 เป็นค่า GFR G1 G2 นะครับ โอเค โดยที่ไม่มี marker ของ kidney damage นะครับ ก็จะไม่รวมอยู่ใน CKD นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีตัว marker ที่สะท้อนว่ามี kidney damage ด้วยนะฮะถึงจะ ร่วม ในการเป็น criteria ในการประเมินว่ามีสภาวะเป็น CKD นะครับ G1 นะฮะก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ต่ำเท่าไหร่นะคุณหมอก็ เริ่ม ประเมิน CKD risk factor แล้วว่ามีความเสี่ยงจะไปต่อในระยะอื่นๆหรือเปล่านะครับ เริ่มมีการ ติดตามการรักษานะครับ G2 60-89 ml per minute นะครับ ก็ค่อนข้างอ่อนๆ ก็ยัง ไม่รุนแรงมากนะ แต่หมอก็จะเริ่มประเมิน ความรุนแรงแล้วว่าเฮ้ยมันจะลงไป G3 หรือเปล่า ถ้าเป็น G3 เนี่ย ก็จะมี range ของ GFR ตั้งแต่ประมาณ G3 นี่แบ่งเป็น 2 ระยะย่อยนะแต่ เราจะพูดภาพรวมเลยแล้วกันนะฮะ G3 เนี่ยก็อยู่ที่ ตั้งแต่ 59 ลงไปจนถึง 30 นะครับ GFR ml per minute นะครับ ตัวนี้เริ่ม moderate to severely decrease ละ GFR เริ่มกรองได้ไม่ดีละ นะครับคุณหมอเริ่มประเมินแล้วดูเรื่องการ treatment แล้วเอ๊ะ รวมถึง complication อื่นๆด้วยฮะ ว่ามันจะมีความเสี่ยงเกิดอะไร ได้รุนแรงขึ้นอีกหรือเปล่า ส่วน G4 เนี่ย15ถึง29 ml per minute นะฮะก็เรียกว่าเป็น severely decrease นะ หน้าที่ของไตเนี่ยต่ำมากนะฮะ อย่างที่บอกว่าไตเนี่ยมันมี adaptive process ที่ดีนะฮะ คือมันปรับตัวแล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้ทราบอาการ อาการมันยังไม่แสดงจนกระทั่ง มันซีเวียจริงๆนะฮะ เราถึงจะเริ่มมีอาการนะครับ ถ้าเราไม่ไปตรวจสุขภาพไม่ไปตรวจแลบเราบางทีเราจะยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันอาจจะ ลงมา ไม่ดีแล้วนะครับ G5 เนี่ยน้อยกว่า 15 ml per minute คือการกรองได้ไม่ดีมากเลยกรองของเสียนะฮะ ต้องใช้ได้แค่ 15 ml per minute เท่านั้นเองนี่ถือว่า kidney failure แล้วนะก็ต้องมีการทำ kidney replacement therapy หรืออาจจะต้อง มีการให้วิตามินดี นะฮะมีการ ฟอกไตหรือทำ dialysis เกิดขึ้นกับผู้ป่วยนะครับ มีผู้ป่วยก็อาจจะไม่สามารถที่จะ recover กลับมาเป็นปกติได้แล้วนะครับ ถ้ามีภาวะที่เป็นแบบตั้งแต่ G4 G5 ขึ้นประมาณนะครับ เมื่อกี้เป็น ประเภทของ CKD โดยเราใช้ ค่า GFR ในการแบ่งระยะนะครับมี 5 อัน สำหรับสไลด์นี้เป็นประเภทของ CKD โดยที่เราใช้ ปริมาณของอัลบูมินในปัสสาวะในการประเมินนะซึ่งอันนี้จะมีอยู่ 3 ระยะ A1 A2 A3 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของถ้าใช้อัลบูมินก็จะดูเรื่องของเกี่ยวกับเป็น เป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ของไตนะครับ ที่อาจจะมีการ เป็นเรื่องของ kidney damage เกิดขึ้นนะครับ A1 ก็จะมีปริมาณของอัลบูมินในปัสสาวะเนี่ย น้อยกว่า 30 มิลลิกรัม ต่อวันนะครับ น้อยกว่า 30 มิลลิกรัมต่อวัน นี่ถือว่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะ ถ้าอัลบูมินออกมามากก็แสดงว่า ในตัวการกรองนี้เริ่มมีปัญหาละ GF glomerulus อาจจะปล่อยให้โปรตีนหลุดรั่วออกมาได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วโปรตีนไม่ควรจะออกมาสู่ปัสสาวะนะครับ A2 ก็เป็นมีอัลบูมินอยู่ที่ 30ถึง299 มิลลิกรัมต่อวันนะฮะก็ถือว่ารุนแรง มากขึ้นนะครับ A3 นี่รุนแรงมากสุดก็มีอัลบูมินออกมาในปัสสาวะมากกว่า 300 มิลลิกรัมต่อวันนะครับโอเค สำหรับการประเมินค่าอัลบูมินที่ออกมาในปัสสาวะเราจะต้องมีการประเมิน เทียบเคียงกับค่าของครีเอตินีนของปัสสาวะด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราเก็บปัสสาวะเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้ป่วยฉี่มากฉี่น้อยนะครับ ก็จะมีผลต่อปริมาณอัลบูมินได้ ดังนั้นจะต้องเทียบให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับของผู้ป่วยทุกคน เราต้องเทียบอัลบูมินที่ออกมาของผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยเทียบกับปริมาณครีเอตินีนของผู้ป่วยรายนั้นด้วยนะครับ เราจะได้ทราบว่าอ๋อ อัลบูมินที่ออกมาเก็บมาจากปัสสาวะที่ออกมาในปริมาณที่เทียบเคียงกับผู้ป่วยรายอื่นได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะ report เป็นค่าอัลบูมิน creatinine ratio นะหรือ ACR หน่วยก็จะเป็นพวกมิลลิกรัม per กรัมของครีเอตินีนนั่นเองนะครับ GFR นะฮะ glomerular filtration rate นะครับ ปกติก็เป็น best index นะครับสำหรับการประเมิน kidney function นะครับ ค่าปกติ GFR นะครับ มันก็หลากหลายนะ มันก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศแล้วก็ขนาดร่างกายด้วยนะครับ Normal GFR เนี่ยใน Young adults นะครับอยู่ที่ประมาณ 120ถึง130 ml ต่อนาทีนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ ลดลงเมื่ออายุมากขึ้นนะฮะเขาจะบอกว่าลดลงประมาณ 1 ml ต่อนาทีนะครับในแต่ละปีที่อายุมากขึ้น นะครับ Clearance ก็คือการขจัดออกของสารนะครับ จากพลาสมาเนี่ยซึ่งไหลผ่านมาที่โกลเมอรูลัสเนี่ยก็จะใช้ เป็นตัวในการประเมินค่า GFR สารที่เป็น ideal ในการ ที่จะใช้ในการประเมิน GFR นะฮะก็จะต้องเป็นสารที่มีขนาดโมเลกุลเล็กๆนะครับละลายน้ำได้ดีนะครับ มีการ ผ่าน glomerular membrane ได้นะอย่างอิสระนะครับ ไม่มีการ bound กับพลาสมาโปรตีนใดๆในซีรั่มนะครับ ไม่มีการดูดกลับ หรือขับออก secrete บริเวณในบริเวณ kidney tubule นะครับ แล้วก็ ไม่มีการ ไม่มีการถูกกำจัดออกผ่านกระบวนการต่างๆใน kidney หรือกระบวนการที่ไม่เกี่ยวข้องกับ kidney นะครับ ต้องเป็นสารที่ไหลผ่านอย่างอิสระออกมาสู่ปัสสาวะเลยนะครับ ตามปกติแล้วตัว clearance ที่ใช้ในการ วัด นะฮะ การวัด หาสาร ที่จะถูกฟิลเตอร์เป็น filter marker จากเลือดนะฮะ มันก็จะมีสารที่ถ้าเป็น gold standard เราจะใช้สารที่ชื่อว่า อินูลินนะครับ อินูลินเป็น exogenous marker นะฮะที่หมอจะฉีดเข้าไปในผู้ป่วย ฉีดเข้าสู่เส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดดำ แล้วก็ จะมีการติดตามวัดปริมาณในพลาสมาแล้วก็วัดปริมาณที่ถูกขับออกมาในปัสสาวะ เพื่อจะคำนวณค่า clearance ของสารตัวนี้